สวีดัสสวัสดีครับ เช้าๆ กับธวัชชัย ณ หนองแวงครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม ก็สิมาให้ความรู้ความชัดเจนกับพี่กับน้องนะครับ มาเว้าพาหาม่วนกัน เว้าม่วน หัวม่วนซื่นหัวแซว เว้าแซวหัวม่วนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ก็เหมือนเดิมครับ สิพาไปหาเบิ่งพืชผักที่เกิดโดยธรรมชาติที่ว่าหากินได้ครับผมนะครับ มาเบิ่งกันพี่น้อง ผักพืชผลไม้ ผัก เอาไว้กินได้ครับผม ไว้กินได้ ก็คือ เอาไว้กิน ไว้กินนั่นได้ ไว้กินในกับป่นกับแจ่วกับปลาแดกบองได้ครับพี่น้อง หาได้ทั่วไปครับ ในป่านี่ครับ ในป่ายางหลายขนาดเลยพี่น้อง หลาย หลายตาหน่ายแฮง อันผักแนวหมู่นี่นะครับ ยอดแนวหมู่นี่นะครับ เขาเรียกเอิ้นว่า ต้นตีนไก่ ตีนเป็ดตีนไก่นะครับ รสชาติกินกับแจ่ว โอ้ กินกับแจ่ว กินกับปลาแดกบอง กินกับป่นนี่เบิดเท่านั้นครับพี่น้อง แซ่บ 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 แซ่บคักแซ่บแน่ครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งกันเลยครับผม โก้ นะครับ เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง หาก่อน นี่ครับ เห็นแล้วครับ ตีนเป็ด ตีนไก่ ตีนกบ ตีนกาครับผม นี่ครับ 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 พืชชนิดนี้นะครับ ขึ้นตามทั่วไปในสวนยางครับผม จะเห็นโดยเฉพาะในภาคใต้เท่านั้นเด้อ นี่ครับ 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 เด็ดยอดมันปั๊บ นี่ครับ นี่ เอาไปกินกับป่นกับแจ่ว กินยอดมันนี่ครับผม แซ่บตาหน่ายนะครับ มันจะออกรสชาติมันๆ เปรี้ยวๆ จักหน่อยครับผม เดี๋ยวผมจะกินให้เบิ่งนะ มันออกเปรี้ยวๆ มันๆ กินกับปลาแดกบองครับพี่น้อง กินกับปลาแดกบอง กินกับปลาแดกบองจ้า นะครับพี่น้อง มันจะออกฝาดๆ ฝาดๆ เปรี้ยวๆ ครับ นะครับ ขึ้นเต็มแล้วครับพี่น้องเอ้ย ขึ้นเต็มครับ หาเก็บกินได้ทั่วไปครับผม บางคนเขาจะเอาไปกินกับข้าวยำครับ พี่น้อง ถ้าภาคตอนบนอาจจะบ่คุ้นชินปานใดว่าต้นข้าวยำเป็นไง มันก็เป็นข้าวยำนะครับ ข้าวยำ ยำน้ำบูดู ยำน้ำปะ เอาผักเอาหยังใส่หลายอย่างอยู่ครับผมนะครับ นี่ครับ ช่วงที่ว่าเขาตัดต้นไม้ ตัดไอ้ไม้เล็กไม้น้อยลง มันสิเกิดขึ้นใบอ่อน ยอดใบยอดอ่อน ขึ้นเต็มไปเบิดเลยครับ นำหมู่นี่ ขึ้นเต็มไปเบิดเลยครับ ก่อนหน้านี้มันสิมีแม่ใหญ่หนึ่ง เพิ่นมาหาเก็บอยู่ เพิ่นมาหาเด็ดเอายอดมันเนี่ย เด็ดเอายอดมันไป เด็ดเอายอดมันไปขาย เด็ดเอายอดจังซี่มันไปขายเนี่ย เด็ดเอายอดไปขาย ผมก็สิเด็ดไปกินก่อน ว่าเลยก็ได้ นี่เด็ดเอายอดมันไปขาย ผมก็สิหาเก็บไปไว้กินคือกันแหละ เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ <coughs> เก็บเอายอดไปไว้กินนะครับ ต้นตีนเป็ดตีนไก่ ตีนกบตีนกาตีนเขียด มันก็รสชาติมันคล้ายๆ ใบบักกอกบ้านเฮาแหม คล้ายๆ ใบบักกอก มันเป็นส้มเหมือนกันแหละ ขึ้นใหม่บ้างก็มี นี่ นี่ครับ นี่ เอาไว้กินครับ ป่นกับแจ่วเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ผมเอาไปปลูกไว้อยู่บ้าน อยู่ได้ต้นหนึ่ง ไปปลูกไว้อีสานครับ ต้นหนึ่ง ไว้กินกับลาบงัวเบิดเท่านั้นเลย เข้ากันขนาด <coughs> นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง <coughs> นี่แหละ นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละ ของแซ่บนะครับ ต้นอันนี้ก็กินได้กันนะครับ กินได้กันนะครับ แต่เราต้องเอาแกนในมัน แกนมันคล้ายๆ แกนมะพร้าวนี่ ตัวนี้ก็กินได้กันครับผม เอาไปต้มไปลวกนะครับ แซ่บครับ แซ่บ โอ้ ฮังต่อใหญ่พุ่นนะพี่น้องเอ้ย ฮังต่อใหญ่ เห็นบ่ อยู่เทิงพุ่น ยาวขูดหลูดอยู่พุ่น ตกลงมานี่เด้อมึงเอ้ย งามตาเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นะครับนะ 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 <laughs> พี่น้องเป็นไดเนาะ ทางพุ่น อยู่นี่ฝนตกซุมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเฮาเป็นไดเนาะ อีสานบ้านเฮา จากอีสานบ้านทุ่ง บ้านทุ่งไร่ นะครับ นะครับนะ นะครับ เก็บไว้สิกินครับผม นะครับ ขึ้นทั่วไปตามนี่นะครับผม ขึ้นทั่วไปตามสวนยางเฮานี่ครับ นี่ หลายครับ อยู่นำหมู่นี่หลายโพดนี่ มีแต่พืชผักกินได้ครับ ในสวนยางนี่ อุดมสมบูรณ์แฮงครับอยู่นี่ ผมสิบอกไว้ส่ำนั้นแหละ อุดมสมบูรณ์ขนาด อันนี้จั่งพี่น้องเห็นนี่ ตอนนี้ก็คือ อันนี้ฮู้บ่ต้นอีหยังพี่น้อง ผมสิบอกไว้เลยนะครับ นี่ไม้กฤษณานะครับ นี่ครับ ไม้กฤษณาครับ ไม้หอมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นกฤษณาครับ น้ำมันมันแพงขนาดครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นแกนมานี่พี่น้องเอ้ย เจาะเอาน้ำมัน เอาน้ำมันไปขายนี่ น้ำมันไปขายนี่เบิดเท่านั้นครับนี่ ต้นกฤษณาครับ เกิดขึ้นโดยธรรมชาติครับพี่น้อง ผมมาอยู่ทีแรกต้นไม้ต้นนี้บ่ทันใหญ่ซ้ำ ต้นเนี่ยตอนนี้ใหญ่เติบโตแล้วครับพี่น้องเอ้ย ผมสิบอกไว้แค่นั้นครับ ต้นกฤษณาครับ หรือว่าต้นตะเคียนแม่นบ่ ต้นกฤษณาแหละ นี่ต้นกฤษณาครับ อันนี้ต้นหนึ่งครับ ต้นใหญ่ครับ ต้นน้อยครับ เนี่ยต้นกฤษณา ขึ้นโดยธรรมชาติครับพี่น้อง บ่ได้ปลูกจักหน่อยเดียวครับผม ผุ้นแม่นเบิดครับ ต้นกฤษณาหลายโพดครับ นี่ครับ เป็นต้นไม้ครับ ขึ้นโดยธรรมชาติครับ ถ้าว่าเจาะน้ำมันไปขายนี่ ผมสิบอกไว้เลยครับนี่ เป็นแสนครับ ราคามันเป็นแสนครับ น้ำมันมันครับผม เขาเอาไปเฮ็ดน้ำหอมครับ นี่แหละครับ ไม้หอมกฤษณาของภาคใต้เราครับ ขึ้นโดยธรรมชาติครับผม เมืองไทยเฮามีเสน่ห์หลายอย่างครับพี่น้อง มีเสน่ห์หลายอย่าง เพียงแต่เฮาฮู้จักคุณค่าของพื้นที่ที่ตรงนั้นบ่นะครับ แต่หลายคนเขาฮู้อยู่ดอก พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ทองนะครับ แผ่นดินทองเลย มีทั้งทอง มีทั้งทะเล มีทั้งภูเขาอุดมสมบูรณ์ ปลูกต้นไม้ได้งามได้เกิด บักทุเรียน บักเงาะ มังคุด อิหยังขึ้นเบิดทุกอย่างครับผม อยู่นี่นะครับ ไม้กฤษณาก็เกิดขึ้นได้คือกันนี่ ก็เกิดขึ้นมาคือกันนี่ นี่ ไม้หอมครับผม อุดมสมบูรณ์ครับ พื้นที่ตรงนี้นี่ ไผก็อยากได้ครับผม เกิดขึ้นธรรมชาติครับ กฤษณาครับนี่ นะครับ อันนี้คือเว้านอกเรื่องไปเด้อครับ บัดนี้เฮามาเบิ่ง เอาหันมา ต้นไม้พืชผักกินได้อยู่นั่นตามธรรมชาติกะ ต้นตีนเป็ดตีนไก่ที่ผมฝากไปเมืองรอบก่อนหน้านี้นะครับผม นะครับ นะครับ นะ นะครับ โอเคครับผม กะคลิปนี้กะผมก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ นะครับ กะฝากกดไลค์กดแชร์อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเอฟซีในเด้อครับเด้อ นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับผม ธวัชชัย ณ หนองแวงครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวีดัส สวัสดี ร่ำรวยเงินทอง ปังๆ ทุกคนครับผม